เดึงเดดึงดึง ชิมอน เดดึง ชิมอน เดดึงดึงดึงเดดึงดึง ชิมอนเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านไหม ขอร้องก่อน ขอร้องก่อนเร็วขอร้องขอร้อง ไปบ้านเลยไปไปเข้าบ้านเลย ชิมอน ชิมอนบ้า ชิมอนมันบ้า อย่าเบ้า ชิมอนมันบ้า อย่าเบ้า ชิมอนมันบ้า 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 มันบ้า เอออย่าเบ้าอย่าเบ้า อย่าเบ้าบ่ ชิมอนมันบ้า บ้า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  มาบ้าบ้า เอออย่าเบ้า ชิมอนมันบ้า ชิมอนบ้า บ้า ชิมอนมันบ้า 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 บ้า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 